สวัสดีค่ะ พบกับยามในรายการ POP Culture ค่ะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมนะคะ และศาสตร์ศิลปะการแสดงของไทยเรานั้นมีหลากหลายแขนงค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการแสดงโขน ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีบันทึกแน่ชัดนะคะ ว่าโขนเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยใด แต่ที่เรารู้ได้โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ที่มีความสง่างามอลังการและอ่อนช้อย และที่สำคัญเป็นนาฏกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะคะ และเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ทางศาลาเฉลิมกรุงได้จัดการแสดงโขนขึ้นนะคะ เพื่อให้น้องๆเยาวชน และประชาชนทั่วไปอย่างเราได้สัมผัสถึงการแสดงโขนในครั้งนี้ค่ะ ที่มีชุดชื่อว่าหนุมานค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้ดำเนินเรื่องที่กระชับเข้าใจง่าย และผสมผสานด้วยเทคนิคพิเศษ จนทำให้การแสดงชุดนี้ออกมาสวยงามวิจิตรการตาเป็นอย่างมากนะคะ ส่วนบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างจิตสำนึกเด็กไทยเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนรักวัฒนธรรมซึ่งในงานนี้นะครับก็ได้มีการแสดงโขนของศาลาเฉลิมกรุงชุดหนุมานซึ่งสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อการแสดงในโอกาสนี้โดยเฉพาะครับ
โขนเนี่ยเป็นสิ่งที่ ถ้าจะเป็นเด็กเล็กเนี่ยก็จะดูเข้าใจยากแต่สำหรับรอบพิเศษเนี่ยนักพากย์เนี่ยจะทำงานมากขึ้นกว่ารอบปกติ คือปกติรอบปกติก็จะพากย์ตามสคริปต์นะคะ แต่ว่ารอบนี้เราก็จะ คนพากย์เขาก็จะสอดแทรกความรู้เข้าไปด้วย เพื่อให้ เด็กๆดูเข้าใจแล้วก็สนุกด้วย ก็จะเอามีมุกตลกตลกอะไรเข้ามาด้วย เด็กก็จะชอบกัน เพราะฉะนั้นทุกปีเนี่ยที่ศาลาเฉลิมกรุงทำเนี่ยเด็กก็จะรอเลยว่าถ้าวันเด็กเนี่ยโขนที่นี่จะสนุก ซึ่งจะแตกต่างกับรอบทั่วไปนะคะ
และก่อนที่จะออกมาเป็นการแสดงโขนสุดอลังการในแต่ละครั้งนะครับทั้งทีมงานและนักแสดงต่างทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ในทุกๆฝ่ายเพื่อให้การแสดงในครั้งนี้ออกมาดีที่สุดและมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดและการแสดงโขนในแต่ละครั้งจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดนักแสดงที่มาสวมบทบาทไปครับ
ไม่รู้คือเหมือนติดใจครับคือตอนแต่แรกได้เห็นพี่ๆน้องๆมันเต้นเสาอยู่ครับตอนนั้นก็ชอบโขนครับต้องซ้อมแล้วก็ต้องดูกระจกให้คุณครูมาช่วยเราด้วยให้ดูเหมือน ให้ลีลามันสวยขึ้นครับเหมือนเมืองไทยมันโชคดีมากที่ไม่ค่อยเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นแล้วก็ได้รักษาได้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย แล้วก็เขาได้มีมันมีสี่ภาคด้วยเขาเราได้มีหลายแบบของภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานก็มันมีศิลปะที่มันต่างกันแล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็โขนก็เป็นศิลปะที่มาจากในวังครับผมคิดว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันไม่มีที่อื่นถ้าเด็กมันได้เห็นว่าโขนมันคืออะไรแล้วก็เห็นแล้วว่ามันสนุกด้วยก็ต่อไปก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่มันจะได้ชอบโขนจะได้ช่วยอนุรักษ์โขนหรืออาจจะเรียนด้วยครับ ก็ดีครับเพราะว่าสำคัญมากที่ให้รุ่นใหม่ มาชอบหรือให้เข้าใจศิลปวัฒนธรรมไทยด้วยครับ
การแสดงโขนชุดหนุมานนี้นะครับเป็นการดำเนินเรื่องราวสั้นกระชับด้วยการพากย์เจรจาและเพลงหน้าพาทย์แบบโบราณพร้อมด้วยเทคนิคพิเศษที่นำมาผสมผสานจนเป็นการแสดงที่วิจิตรงดงามอลังการหาชมยากซึ่งสร้างสรรค์เพื่อการแสดงในโอกาสนี้โดยเฉพาะเพื่อให้ผู้ที่เข้าชมได้ทั้งความสนุกสนานและเพลิดเพลินกับการแสดงในครั้งนี้ครับ
ขอถวายตัวอยู่เป็นข้าในพระองค์ อีกทั้งหมู่จตุรงค์ลาวานร
และสำหรับใครที่พลาดการแสดงดีๆครั้งนี้ไปนะครับก็คงต้องอดใจรอและก็ติดตามกันนะครับว่าในปีนี้จะมีการแสดงโขนให้เราได้ชมกันอีกเมื่อไหร่ทางรายการ Pop Culture ก็จะนำข่าวคราวมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปนะครับ
นี่แค่เราชมผ่านโทรทัศน์ยังน่าสนใจและตื่นเต้นขนาดนี้นะคะ ถ้าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเรามีโอกาสได้ไปชมกันอย่างใกล้ชิด ก็คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แต่สำหรับช่วงหน้าค่ะยังมีอีกหนึ่งศาสตร์การแสดงของไทยที่อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็นการแสดงหุ่นละครเล็กของคณะโจลุยส์ค่ะ ซึ่งคณะนี้มีชื่อเสียงมากๆด้วยนะคะ เข้ามาพร้อมกับการแสดงชุดใหม่ที่น่าสนใจมากกว่าเดิมอีกค่ะ จะเป็นอย่างไรอดใจรอสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมานะคะ